ตัวต่อมา ATF Coffee กาแฟเพื่อสุขภาพที่ใส่สารสกัดจากสมุนไพรเข้าไปถึง 29 ชนิดเลยทีเดียว ยกตัวอย่าง สารสกัดจากโสม สารสกัดจากเห็ดหลินจือแดง สารสกัดจากถั่งเช่า สารสกัดจากลูทีน สารสกัดจากกระชายดำ และเถาวัลย์เปรียง และเราใส่กาแฟสายพันธุ์อาราบิก้านะครับ สรรพคุณ บำรุงสายตา บำรุงสมอง แก้ปวดเมื่อย แก้ท้องอืด บำรุงกำลัง และดูแลร่างกายแบบองค์รวม สามารถสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกาย ขับสารพิษได้ด้วยนะครับ ครีมเทียมของเราเป็นสารสกัดจากน้ำมันมะพร้าว ดื่มกาแฟของเราไม่ต้องกลัวในเรื่องของไขมันทรานส์นะครับ ในหนึ่งซองบรรจุไปถึง 20 กรัมเลยทีเดียว ให้เราดื่มกาแฟแบบอร็ดอร่อย และยังได้สุขภาพด้วยนะครับ